อ่ะ
อืม น่ากินจัง
นี่ที่น่ากินอยู่นี่ค่ะรีบกินแล้วก็รีบกลับไปได้แล้ว
ได้โอกาสเข้ามาในบ้านพี่ทั้งทีหนูไม่รีบกลับหรอก คอยดูนะ จะกินข้าวทีละเม็ดเลย
เธอนี่มันเหลือเกินจริงๆเลยนะ
อืม พี่เทียนนี่ก็ยังเลี้ยงเจ้ามอมแมมอยู่เลยนะคะเนี่ย เห็นว่าก่อนเป็นคู่กัดกันจะตาย
พี่ไม่ได้อยากเลี้ยง แต่เจ้ามอมแมมมันไม่ยอมไปไหนเองต่างหาก
อุ๊ย มอมแมมอย่าไปฟังพี่เทียนนะ จริงๆอะเขารักหนูจะตาย อะไรนะ หนูก็ชอบพี่เทียนเหมือนกันเหรอ อุ๊ย งั้น เราก็เหมือนกันสินะ
นี่มอมแมม อย่าไปคุยกับคนแปลกหน้าไงพี่บอกแล้วไม่ใช่หรอ
โหพี่เทียน หนูเป็นคนแปลกหน้าตรงไหนกันคะ
อ๋อไม่ใช่คนแปลกหน้าคนหน้าแปลกนี่หรอ
มอมแมมดูดิ
เอาไปกินก็กลับบ้านไปแล้วหรอก
ไว้วันหลังหนูตอบแทนพี่คืนนะคะ
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่ได้ หนูไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ช่วยตอบแทนเป็นการเลิกมาวอแหวพี่สักทีได้ปะ
โหอันนั้นยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ งั้น วันหลังหนูเลี้ยงข้าวพี่แทนละกันค่ะ
โอ้โหถ้าต้องมาเลี้ยงข้าวกันไปมาแบบนี้นะพี่ว่าคงได้เลี้ยงกันไปตลอดชีวิตแน่ๆอะ
โอ้ งั้นก็ดีเลยค่ะ
กลับไปได้แล้วไป
อืม ไม่รู้อ่ะยังไงวันหลังหนูก็จะซื้อของที่พี่ชอบมาให้
แล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าพี่ชอบอะไรฮะ
เรื่องที่เกี่ยวกับพี่หนูรู้หมดแหละ
ไม่จริงอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อ งั้นเดี๋ยวหนูลองถาม พี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
อืมก็ใช่แหละ
พี่ชอบกินแกงเขียวหวาน
อืมก็ใช่อ่ะ
พี่ชอบกินเค้กบลูเบอร์รี่
อืมก็ใช่
และพี่ก็ชอบหนู
ใช่ชอบ ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าพี่จะชอบมากๆถ้าเราเลิกมาแหวะพี่แบบเนี้ย
อุ้ยแต่หนูว่าพี่น่าจะชอบมากกว่านะคะที่หนูวุ่นวายแบบเนี้ย
โอ้ย กลับไปได้แล้วกลับไปเลย
อ๋อ ได้ค่ะงั้นวันหลังเดี๋ยวหนูมาขอข้าวกินใหม่นะ
พี่จะปิดประตูล็อกไม่ให้หนูเข้าไป วันนี้ไม่มาจริงเหรอ หรือว่า ไปแอบซ่อนอยู่ตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย คงจะเบื่อแล้วล่ะมั้ง แต่ก็ดีแล้วแหละไม่มีใครมากวนเนี่ยจะได้ออกกำลังกายสบายใจหน่อย
มาสมัครเป็นพนักงานค่ะ
ดีเลยค่ะพร้อมเริ่มงานเลยไหมคะ วันนี้พี่ยุ่งอ่ะ อย่ามากวนพี่สักวันหนึ่งจะได้ปะ
หนูไม่ได้กวนนะคะ หนูก็มาสมัครงานเพื่อช่วยงานพี่ไงคะวันนี้น้องที่ร้านลาไปสองคนไม่ใช่หรอคะ
จะมาช่วยหรือมาป่วนกันแน่
ร้านยุ่งขนาดนี้อ่ะ พี่เทียนจะไหวหรอคะ
พี่ไหว ไม่ต้องอ่ะพี่จัดการเองได้
แต่หนูอยากช่วยอ่ะ ให้หนูช่วยเถอะนะคะ
ไม่
ลูกค้าเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเสิร์ฟผิดโต๊ะหรือว่าลืมออเดอร์เนี่ย จะไม่ทันแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้เขามีคอมเอาไว้จดออเดอร์แล้วไหมล่ะ
อ๋อเหรอคะ อืม แล้วถ้าเสิร์ฟช้าขึ้นมาแล้วลูกค้าโวยวายเนี่ย ถึงตอนนั้นหนูช่วยไม่ทันแล้วนะ
พี่จัดการเองได้นะ
พี่เทียนดูโต๊ะนั้นสิคะ หนูว่าอีกไม่นานเขาน่าจะลุกออกจากร้านแล้วนะคะเนี่ย พี่เทียนคงไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าตอนที่หนูไปเรียนต่อเนี่ย หนูทำร้านกาแฟด้วยนะ
พี่รู้
ฮะ รู้ได้ไงอะ
เออ ก็แม่หนูบอกพี่ไง
อ๋อ งั้นพี่ก็รู้ว่าดิว่าหนูทำได้ใช่ไหมคะ
อ่ะผ้ากันเปื้อน ใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็เอากาแฟแก้วนี้เนี่ยไปเสิร์ฟให้กับโต๊ะห้าที่อยู่ข้างนอกด้วยแล้วกันนะ
รับทราบค่ะ เห็นไหมคะ
จะทำเป็นไง